สวัสดีครับ คิดถึงบ้านนา channel นะครับ วันนี้คิดถึงบ้านนา channel นะครับ จะมา พาชมอัปเดต บ้านสวนปาล์มนลินนิภานะครับผม ดูบรรยากาศหน้าแล้งกันนะครับ มีคนไฟนิดหน่อยเนาะ นี่ครับ เอาแสง นี่ครับผม กว้างๆนี่ครับ บ้านสวนปาล์มนลินนิภานะครับ ได้สร้างไว้ อาทิตย์ที่แล้วเนาะมาได้อัปเดต <coughs> การ ก่อสร้างสกรรมนะครับเนาะ ยังไม่ได้เอาเซตดีครับ ตอนนี้โครงสร้าง ถือว่า แข็งแรงแล้วครับ เหลือตีฝาใส่ห้องแล้วก็ทำบันได ตีแป้นปื้นนะครับเนาะก็ถือว่า อยู่ได้ละมีห้องน้ำแหมกำนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นบ้านสวนใจใหม่ทำนะครับ นี่นะครับ ทรงโมเดิร์น <laughs> ฝีมือสลาบ้านดงประซักนะครับกับบ้านขี้เล็กนะครับเนาะผสมผสานกันไป อันนี้นะครับ เป็นโรงจอดรถนะครับเนาะ เป็นโรงจอดรถ อันนี้ จะเป็นผมจะเก็บไว้เป็นระเบียงห้องนะครับ ระเบียงกว้างๆไว้นั่งกัน อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องนอนแต่นี่นะครับ จะทำเป็นห้องนอนยกสูง เป็นห้องนอน นี่ครับ สวยงามบรรยากาศโอ้วิวหลักล้านครับผมบรรยากาศในดอย หันหน้าไปหา ชมดอยนะครับ ชมทุ่ง สวยงามครับ ตอนนี้ก็เหลืองบประมาณอันนี้ครับไม้ที่เหลือนี่จะทำบันไดนะครับเนาะ เรามันแห้ง จะไปทำบันไดนะครับ ครับบรรยากาศสวนปาล์มหน้าแหล่งเนาะเข้าหน้าแหล่งละ ตอนนี้ก็ละเสียสิ้นปีแล้วนะครับ จะสิ้นปี ตรงนี้จะเป็นได้สละหนึ่งต้นเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าของบัสละนะครับ มันจะโต โตขึ้นไปด้านหลังคาบ้านนะครับจะเกิดความเสียหายเนาะแต่ตัวนี้ผมยังบ่ ตัด แกทิ้งแต่เพราะว่า ทลายปาล์มยังมีรอบอยู่นะครับจะเอาทลายไปขายก่อน นะครับ ยังไม่ได้เก็บอย่างนี้เถอะตะปูนะครับเนาะ นี่ครับทลายรอบอยู่เลยจากนั้นผมจะแทง เดี๋ยวจะพามาทำคอนเทนต์แทง นอมันนะครับ แทงเจ้ามันห้องเลย แทงยอดปาล์มเนี่ยเอาไปทำกับข้าวนะครับเนาะ เดี๋ยวรอ ทลายแกซุกกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมพาไปชมสวนปาล์มนะครับ อัปเดตกันเลยว่าหน้าแหล่งจะมีทลายกันก่อนครับเนาะครับ ตอนนี้นะครับ ปีนี้ ผมจะมาทำนาแล้วนะครับ จะทิ้งไว้เพราะว่าปาล์มกำลัง ต้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ โอ้ ย้อนแสงนะครับ นี่ครับทลาย ลูกใหญ่มาก นี่ครับ อัปเดต ถือว่าปีนี้ อุดมสมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับ นะครับ โอ้ สวยครับผมรอซุกนะครับตะกี้ผมนับดูแล้ว มีเก็บกู้ทลายนะพุ่นก็มีนะครับต้นพุ่น นะครับแต่พอเยอะ ต้นนี้สวย เดี๋ยวเดินไปดู ต้นอื่นดูนะครับ พี่นี่ปุ๋ยกระแป้ง นี่ครับ โอ้ทลายปาล์มนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นปาล์ม5 ปีกว่านะครับ ปกติทลายใหญ่กว่านี้นะครับเนาะ ครับ ปาล์ม ภาคเหนือเนาะถือว่าภาคเหนือได้นะครับ ปาล์มของจังหวัดเชียงรายนะครับปลูกที่จังหวัดเชียงรายครับอำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับ ต้นหัวใหญ่ ทลายโตๆนะครับ อันนี้ขายมาหลายรอบแล้วนะครับตอนนี้ราคาสูง สูงมากนะครับถ้าที่ปลูกมาเนาะ เกษตรกรชาวสวนปาล์ม ที่ปลูกมาถือว่า ราคาสูง สูงกว่าทุกครั้ง เนาะหลายๆปีที่ผ่านมาปีแล้วที่ผมทำคลิปไปราคาบาท2 บาทเองนะครับ ปีนี้ราคาเก็บ10 บาทนะครับเนาะ ถึงจะให้นี่ขั้น7 บาททางใต้นี่ ขั้น ราคานี่10 กว่าบาทนะครับเก็บ10 บาทแล้วนะครับบรรยากาศบ้านสวนปาล์มนะผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ลองปาล์มเราจะจ้างรถไถขึ้นมาขึ้นแปลง ให้คันใหญ่อีกนิดนึงแล้วก็ห้องกลางนี่ จะเก็บน้ำไว้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่ครับวิวเนาะ อาจจะมีควันไฟนิดหน่อย <laughs> ชาวบ้านเผาขี้โคกัน แต่วิวสวยครับ วิวบรรยากาศธรรมชาติ ครับคลิปนี้แก้ง่อมแก้เหงานะครับ พอดี ผมติดภารกิจหลายๆอย่างเนาะ ใจช่วงเทศกาลสงกรานต์ตัว ก็เลยไม่ได้เอาคลิปมาให้ FC ได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสได้พามา อัปเดตบ้านสวนที่ได้กล่าวไว้หลายๆ คลิปที่ผ่านมานะครับ ว่าจะให้ทำ บ้านสวนปาล์มตอนนี้ก็ได้ลงมือทำแล้วครับ ตอนนี้ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ ก็ถือว่า อยู่ได้ครับอยู่ห่มอยู่เฮานะครับเนาะ รองบประมาณแหมนิดนึง <laughs> และแหมอย่างหนึ่งไม่เป็นปืนนะครับเนาะเป็นไม้ดิบ ผมก็จะได้ เอาได้ จะได้ เอามาตีแป้นปืนตรงนี้นะครับ มันไม่มันจะดีดจะห่างนะครับเนาะช่างมันบอกมา การสร้างบ้านใหม่นี่งบประมาณสูง สูงมากครับสูงมากกว่าบ้านปูนและ ใจเล็กนะครับเนาะแหมอย่างไฟฟ้ายังมาถึงเลยครับ ใจโซลาร์เซลล์นะครับเนาะ ใจโซลาร์เซลล์ ซื้อมาละนี่ติดโซลาร์เซลล์ นะครับลองดูมุมนี้โอ้โห เป็นโมเดิร์น สไตล์สวยงามนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้มาอัปเดตบ้านสวน นะ ปาล์ม นะครับ คลิปหน้า จะ ทำอย่างติดตามอย่างติดตามกันเลยนะครับ ว่าจะถ่ายให้ FC ได้ชมนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าได้มี โอกาสได้สร้างต่อจะมารีวิวบ้านสวนปาล์มที่เสร็จสมบูรณ์ให้ดูให้ชมค่ำนะครับ วันนี้คิดถึงบ้านนา Channel จะปิดคลิป สวนปาล์มสวยๆเขียวๆกับบรรยากาศหน้าแล้ง ไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม